สวัสดีครับ วันนี้แบบบ้านๆนะครับ ผมจะพามาเอารังผึ้งที่อยู่ใน จอมปลวกครับ ครับโอเคครับการแต่งตัวก็ประมาณนี้เลยโอเค ให้รัดกุมนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องผึ้ง เล่นงานครับ ผึ้งตัวนี้ดุมากผมไปมาแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นใส่เสื้อบางครับ ตอนนั้นใส่เสื้อบางทะลุแขนเลย ไม่ไหวต้องถอยครับวันนี้กลับมาเสื้อต้องหนาครับ ครับ พร้อมครับเดี๋ยวพาไปดูครับ อ้าวสวัสดีครับมา ดุมากครับรังนี้ครับเดี๋ยวจะพามาเอาลำดับแรกต้องเตรียม เครื่องมือให้พร้อมนะครับอุปกรณ์ เพื่อป้องกันครับการใส่เสื้อถุงมือนี่แนะนำเป็นสองชั้นเลยนะครับ สองชั้นเลยชั้นเดียวนี่ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เลยชั้นเดียวครับต้องหุ้มให้หมด นะครับ ไม่งั้นนี่ โอ้ผึ้งโพรงผึ้งป่าแถวนี้ดุครับ อ่ะใส่เป็นสองชั้นครับ กันไว้นี่แค่มาแค่นี้บาง ทางเข้าออกนี่ก็ เริ่มแล้วนะครับเนี่ย อ่าช่วงนี้เป็นช่วงเช้านะครับ ตอนเช้าครับเนี่ยสโมกครับสโมกครับ อ่า ถ้าเรา บางคนไม่ใช้ก็ได้ครับอันนี้ไม่ว่าก็อยู่ที่ อยู่ที่เราเนาะ บางคนไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า เราลด การก่อกวนของผึ้งนะครับ ดูกันเอากันครับ ผมนี่ต้อง จุดก่อนครับ ก็ อันนี้เป็น ถ้าจริงใช้มีไอ้ กับมะพร้าวครับก็จะดีหน่อยนะครับ นี่ผมไม่มีบางครั้งก็อันนี้เป็น ตอกครับทางเหนือเรียกว่าตอกเนาะไม้ไผ่ นะครับ เอามาสงบ ผึ้งครับที่ บางที่มันดุครับ ใช้ใบตองก็ได้ครับใบตองแห้งนะครับ ใบตองแห้งก็โอเคครับ แล้วก็ถุงมือนะครับใส่ถุงมือยางอีก ชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับ ถุงมือยางนะครับ กันอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้ไม่ต้องฉีดมากนะครับฉีดแค่ สงบผึ้งพอครับ ผมจะมีที่ปัดนะครับ ปัดผึ้งนะครับ เราจะเอาอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะรังนี้ค่อนข้างดุครับ เมื่อกี้เต็มตอนนี้เริ่มเห็นแล้วครับ ก็ไข่ก็มีครับ ไข่ก็มีครับ เป็นไข่ครับผมอ่าครับ ทีนี้ผึ้งกำลังจะ ขยายรังครับ นี่ครับ งบครับ เดี๋ยวให้เขา ตัดเขาทิ้งไปก่อนครับเราไม่ได้ทำลายเขา อ่า อ่าครับ โอเคครับ น่าจะหมดแล้วครับ นี่ครับ โอเคครับ ดูกันอีกทีนะครับ โอ้ยังมีเลยนี่ครับผึ้ง โอเคครับ ปกติไม่ค่อยถ่ายคลิป การเอารังผึ้งแบบนี้เท่าไหร่เพราะว่าผมก็เป็น อ่าจะใช้วิธี เป็นผึ้งโพรงมากกว่าครับ ผึ้งโพรงคืออ่าผึ้งรังล่อรังเลี้ยงครับทำเอารังครับ อ่าสร้างรังให้เขามาอยู่รังของเราเอาง่ายกว่า ครับแต่วันนี้พอดีอยู่ในป่าครับ เจออยู่ในป่าก็เลย อ่ามาเอาไว้ก่อนอ่า บางที่อาจ เขาก็อาจจะ ไปอยู่ในรังที่เราทำก็ได้ นะครับ วันนี้มาเอาไว้ละ นะ มากับซาเล้งคู่ใจนะฮะ อ่า โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็ยังไงฝากให้กำลังใจกดไลค์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับเผื่อมีสาระดีๆ ก็เอามาฝากมาแชร์กันครับสวัสดีครับ